สวัสดีนะครับผมมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับอาจารย์ปรีชาอีกคือเก่ามื้อนี้อีกมือข้างหนึ่งจับกล้องอยู่เด้อครับเด้อนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งกับปั๊มซึ่งสภาพ เก่ามากๆนะครับผม ซึ่ง มีลุงเนี่ยเพิ่นบอกว่า อาจารย์ปรีชามาซอยเบิ่งปั๊มให้แหน่เพราะว่า อยากจะได้ปั๊มตัวนี้ไปรดน้ำต้นไม้ไปรดผักแล้วก็300 วัตต์ GX2 นะครับผมปั๊มฮิตาชิรุ่นนี้ก็ถือว่านิยมใช้กันอยู่นะครับผม คุณลูกค้าท่านบอกว่าอาจารย์มา ดูให้หน่อยครับอาจารย์ว่าจะคุ้มไหมซ่อมคุ้มไหมนะครับผมซึ่ง หนึ่งเลย ประเด็น ลูกปืนนะครับลูกปืนแตกก็เรียกว่าลูกปืนเสียแล้วนะครับผม ดังนั้นก็คือจะมีการซ่อม ตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะพาตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผม นี่นะครับ สภาพก็ โอ้ย ดูดิ สนิมเยอะมากคือถังใบนี้ ใช้ไม่ได้แล้วครับผมสนิมออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คุณลูกค้าท่านบอกว่าอาจารย์ช่วยเหลือหน่อย งบก็ไม่มีงบมีน้อยมากๆเลยซื้อปั๊มใหม่ก็300 วัตต์นี่ซื้อปั๊มใหม่ก็ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม ดังนั้น อาจารย์ก็จะพาเช็ค ลองเทียบดูนะครับ ก็คือเอาประเด็นที่ของอาจารย์เนี่ยช่วยพาประหยัดเนาะเอาเป็นว่าช่วยพาประหยัด แก้ขัดมาตรงจุดนี้ว่าอาจารย์จะทำแบบไหนนะครับ หนึ่งอาจารย์ตรวจเช็คดูแล้วว่ามอเตอร์ ถ้าหาก ขดลวด ยังใช้ได้อยู่ นะครับตอนนี้อาจารย์เปิด ฝาออกมาแล้วนะนี่ อุปกรณ์ด้านท้ายเขานะครับผมคืออาจารย์ หรือตรวจเช็คกับ SC แล้วเขาบอกว่าตรวจเช็คดูให้หน่อยครับอาจารย์จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ แต่อาจารย์เปิดออกมาหมดแล้วนะแกะอะไรมาแล้วก็สามารถตรวจเช็คมอเตอร์ได้ตรงนี้ เอาทำไมอาจารย์มันแดงๆแบบนี้นะทำไมขดลวดมันแดงๆอย่างนี้มันไหม้หรือเปล่าอ๋อไม่ไหม้ครับผมขดลวดเขาจะเป็นในลักษณะนี้ ถ้าหาก มันไหม้แบบเกรียมไหม้ดำๆอันนั้นถือว่าเสียแล้วหรือไหมตรงที่เขารัดตรงนี้ถ้าหากมีการละลาย มีการขาดออกมาแล้วมีการละลายออกมาเนี่ยถือว่ามอเตอร์นั้นไม่ดีแล้วร้อน มอเตอร์ตัวนั้นจะร้อนถามว่าใช้ได้ไหมลักษณะแบบนั้นใช้ได้แต่ใช้ได้แป๊บเดียวก็จะร้อนนะครับผมดังนั้นนี่ การตรวจเช็คเบื้องต้นว่ามันจะคุ้มไหมอย่างตัวเนี้ยนะครับผม หนึ่ง ถังก็ไม่ดีแล้วนะครับ แล้วก็ สองส่วนลูกปืนเสียแล้วนะครับผมเสียงดังมาก ก็จะเปลี่ยนลูกปืนก็มีลูกหน้าลูกหลังนะครับผม ก็จะมีเปลี่ยนชุดซินคอ ชุดซิน ชุดซินตรงประกับ อะไรเนี่ย จะจัดการให้กับลูกค้าเพราะว่าท่าน มาในแบบ ไม่มีตังค์จริงๆผมก็ดูก็เห็นแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบช่วยด้วยนะครับ ผมเลยเอาถังของผมเนี่ยลงให้ ถังใบนี้เป็นถังมือสองที่ผมตั้งไว้โชว์หน้าร้านเอาไว้ให้กับ FC หรือลูกค้าท่านมาจะได้เทียบให้ FC ท่านดูว่าถังแบบนี้ ถังลักษณะแบบนี้มันจะคุ้มไหมเงี้ย ผมเลยบอกว่าผมก็จะเอาถังใบนี้ให้กับคุณลูกค้าแต่ผมจะมีการเชื่อมอยู่ใต้ล่างเนี้ยหนึ่งรูนะครับผม ถามว่าใช้ได้ไหมอาจารย์ จริงๆแล้วถังเนี่ยถ้าหากมีการเชื่อมแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้ นะครับเพราะว่าจะมีสารเจือปนออกมานะครับแต่คุณลูกค้าท่านบอกว่า ทำไปเถอะเพราะว่าผมจะไปรดต้นไม้เฉยๆไปล้างรดต้นไม้เอาน้ำเข้าบ่อพัดน้ำผ่านน้ำผุนน้ำอะไรประมาณนี้ ผมเลยบอกว่าเอางั้นได้เดี๋ยวผมจัดให้ผมก็จะเอาถังใบนี้ลงให้นะครับช่วยนะครับช่วยลุงเขา เอาใบของเขานี่ออก เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนทินคอเปลี่ยนชุดซิน นะครับเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะครับผม ผลที่ผมทำให้แกนี่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลสภาพให้ดู จากเละๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบเนี้ย แล้วก็จะมาใส่ใบนี้ให้1,000 กว่าบาทนะครับผมช่วยเหลือแกอะไรอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครเดือดร้อนมาอะไรมาผมก็ช่วยได้ทุกคนนะครับผมช่วยได้ขอ มีเหตุผลมาว่าแบบนี้แบบนี้นะทำแบบนี้นะแบบ ไม่เกินกว่านะครับไม่เกินกว่าแรงของผมเนี่ยผมสามารถช่วยเหลือได้นะครับ เพราะผม ช่วยในทุกด้านอยู่แล้วนะครับช่วยทุกด้านช่วยทุกสิ่งช่วยชี้แนะช่วยอะไรแบบประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะแปลสภาพไปดูว่าจะแบบไหน เราจะเอาใบนี้ลงให้ นะครับก็ถือว่ายังสวยอยู่นะเพราะว่าของผมเอาไว้ให้กับ FC เขาดูแต่พอดีลุงเข้ามาก็เลยขอ ได้ครับเดี๋ยวปรีชาจัดให้ครับเดี๋ยวปรีชาทำให้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชุดถึงชุดซิมให้นะครับ ผมทำให้ลุงเขานะ1,000 กว่าบาทแต่ถ้าหากเกิดลุงไปซื้อใหม่เนี่ยตัวหนึ่งนี้ 7,000 6,000 กว่าบาทเกือบ 7,000 เลยนะครับผม300 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้ายให้ดูนะครับอันนี้ของผมจะเป็นถัง มือสอง นะครับซึ่งผมก็ช่วยเหลือ ลุงนะครับผมและอย่างที่อาจารย์บอกว่า มอเตอร์ ไหม้เป็นลักษณะไหนบางท่านถามมา อันนี้ เห็นไหมครับ จะไหม้เลยเห็นสภาพไหม อย่างเมื่อกี้ที่ตัวเนี้ยจะเป็นสีแดงอันนั้นคือเป็นขดลวดของเขาเองเขาจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ไหม้ละ อันนี้คือมอเตอร์เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าไหมมันละลายไหมมันขาดตรงนี้นะครับผมเนี่ย ได้เนี่ย ตรงนี้มันไหม้หมดแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ควันออกมาแบบ กลิ่นฉุนมากๆเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ คือไหม้แล้วส่วนในพวกที่ว่า แดง แล้วก็ แดง แบบเกรียมๆอันนั้นมอเตอร์จะร้อนนะครับผมมันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งส่วนอันนี้มันจะเป็นที่สีมอเตอร์ของเขานะครับ นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสภาพ <laughs> นะครับผมถอดอย่างนี้ ขามอเตอร์ก่อน นะครับ สนิมเยอะมากนะครับผม ลุงเขาก็ ไม่ค่อยได้สนใจนะครับปล่อยแบบ รั่วแบบเยอะมากนะครับ โอ้ย สนิม ส่วนตรงนี้ เราใช้เป็นเบอร์10นะครับผมเราไม่ต้องมาถอดน็อตตรงนี้นะ เราใช้เบอร์10ถอดตรงนี้ เป็นฮิตาชินะครับผมอันนี้เป็นปั๊มฮิตาชิ เราต้องทำลักษณะแบบนี้ น็อตวางไว้ใส่กล่องไว้ ใจน็อตหายนะครับ ส่วนหลังเต่าอันนี้ตรงหลังเต่าตรงเนี้ย เราจะถอดก็ได้หรือไม่ถอดก็ได้เพราะมันสามารถยกขึ้นมาได้นะครับผม อันนี้อาจารย์จะ สาธิตในการที่ไม่ต้องถอดแล้วค่อยถอดทีหลังตัวนี้ถอดทีหลังตัวนี้ถอดทีหลัง บางท่านไปงมถอดพร้อมกันเนี่ย มันยากเพราะช่องจังหวะมันฟิต เพราะไหนๆเราถอดเซตนี้อยู่แล้วเราก็ต้องถอดยกขึ้นมาเลย เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้ว เนี่ย เพราะตรงนี้มันแค่สวมไว้ตรงนี้เฉย ส่วนตรงนี้เป็นตัวแยกชิ้นเป็นตัวประกบ แล้วก็ค่อยถอดทีหลังนะครับก็มอเตอร์วางไว้ ปึ๊บ มอเตอร์วางไว้ แล้วเราก็ถอดทีหลัง มาถอด เนี่ย เราไม่ต้องมาเกะกะตรงตัวมอเตอร์ นะครับผม หลายท่านเลยโอ้ยอาจารย์ผมไปงมถอด ตั้งนมตั้งนานนะครับอาจารย์บอกอ๋อไม่ต้องไปทำอย่างเงี้ย เพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องรื้อเปลี่ยนชุดใหม่อยู่แล้วนะครับผม เปลี่ยนชุด ซินยางเปลี่ยนชุดอะไรใหม่ อันนี้ก็ถอดทีหลัง เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ ตรงนี้ หมุน แค่นี้เองครับผม เนี่ย ก็เทคนิคดีๆนะตรงจุดนี้นะครับผมบางท่านเอาตรงนี้ออกยังออกไม่ได้เลย เนี่ยโทรมาถามอาจารย์แล้วตรงนี้ทำไงครับอาจารย์ผมบอกไม่ออกเลยต้องมาสกัดอะไรเยอะแยะไปหมด อาจารย์บอกไม่ต้อง อย่างนี้ ไขควงก็ได้หรืออะไรก็ได้เป็นเหล็กนะหมุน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  บังคับเขาขึ้นมาแค่นี้ก็จบแล้ว นะครับผม อะไรพวกนี้เราก็เก็บไว้ ซีลลังเต่า ซีลถ้วยนะครับตรงนี้ โอลิงลงทางเก็บ เข้ากับ ภาชนะที่เรา ใช้สำหรับใส่ ใช้สำหรับใส่ นี่ ใส่ นี่ เรียบร้อยนะตรงจุดนี้เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนชุดถังสภาพสวยๆกันนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับโอ้ย เขอะมากเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะมาแปลสภาพให้สวยๆดูนะครับผมถังของปรีชานี่แหละครับผมก็ไปเชื่อมด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็จะมาประกอบให้กับคุณลูกค้านะครับ สภาพถังก็สวยๆนะครับ จัดให้เพราะว่าท่านบอกว่าทำให้น้อย ลุงไม่มีตังค์นะท่านปรีชางบน้อยเขาบอกนี้ ลุงงบน้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่านะครับผมเราก็ยกมอเตอร์มานะครับเอามาลง ขนาดนี้ ครับ อันนี้คือ เสาทางน้ำออก โอ้ยโทษทีอันนี้คือทางน้ำเข้านะครับผมส่วนข้างล่างจะเป็นทางน้ำออก เราจะออกรูไหนก็ได้นะครับผมด้านข้าง ออกรูฝั่งนี้ก็ได้แต่เราต้องมีฝาปิดมาปิดฝั่งนี้ จะออกฝั่งนี้ก็ได้เราก็ต้องมาปิดฝั่งนี้นะครับผม นี้เรามา ทำมัน ครับ
69ชั้นกี่วันเสร็จ
1,000 กว่าบาทก็ถือว่าใช้ได้นานเลยนะครับผม300นะครับผม300 GX2 นะครับ300 วัตต์นะครับผม แล้วตอนนี้เราก็จัดการ ครับค่อยใส่น็อต สอดเข้าไป ครับตอนนี้เราประกอบตรงชุดถังนะครับ
ทางให้ดีด้วย
แต่หากบางท่านก็จะเปลี่ยนถังถ้าเกิดเป็นลักษณะเปลี่ยนถังเราก็ทำแบบนี้ครับทำแบบที่ผมพาทำนี่แหละ เราก็ต้องถอดน็อตตรงฐานนะครับผม
ก็เอาไปเลี้ยงเด็ก
ครับ ถัง เราก็ต้องเปลี่ยนถังถอดชุดบนนะครับผมชุดบนเสร็จเราก็
เราเนี่ยเราต้องหาแดด
ส่วนโลบาฝาครอบเราก็ใส่ด้วย ถ้าเกิดเราไม่ใส่เราก็ถอดออกก็ได้ไอ้ดำๆนี้นะครับ
สบายแล้ว
ถอด เพื่อความรวดเร็วเราก็ต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะที่ผมพาถอดตอนแรกๆนะครับผมจะรวดเร็วขึ้น
มาอุ้มหมา
ถอดน็อตใหม่หมดแล้ว
เลิกแค่อย่างอื่นไม่ดี
นะครับ นี่คือทางน้ำเข้า
ต้องเลี้ยงลูกหลานให้ดีก่อน
นี่คือทางน้ำออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตอนที่เรามาเทสน้ำกันว่าจะมีตัวอื่นตามมาไหมมีชุดซินไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดีๆสวยๆนะครับ อาจารย์ลุงก็บ่ค่อยมีตังค์ดอกว่าซั่นลุงก็บ่มีการมีงานเฮ็ดว่าซั่นแล้วว่า อาจารย์ก็เลยเฮ็ดให้เรานะครับผมเพราะว่าถัง จากสภาพ นี่ ถังใบเก่าของเรา ผุไปแล้วพังไปแล้วนะครับผม ไปเบิดแล้ว ก็เลยเอา ให้เราใบไม้ที่อยู่ในร้านนี้นะครับผมใส่ให้เรา นะครับผม 1,600 บาทนะครับผมเนี่ย ซ่อมให้เราเยอะแยะนะครับผมเฮ็ดให้เราพอได้ไปใส่นะครับผมผู้ใดขาดเหลืออันใดหรือผู้ใดต้องการสิ่งใดก็ ให้ที่อาจารย์นี้อาจารย์จะส่งไปให้นะครับเด้อผู้ใดก็นั่นก็ขอมาโลดว่าขาดอันใด น็อตอันใดโอลิงอันใดอย่างซี่นะพอซอยเหลือกันได้อย่าได้ซอยนะครับผมอาจารย์ได้ครับโทรปรึกษาได้ว่าขาดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ท่านอาจารย์มีอาจารย์จะส่งมาให้ใส่นะครับเด้อมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บอกอาจารย์